สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ มาเจอกับผม เอ็ม แดกสะเด็ด วันนี้นะครับ ตอนค่ำๆนิดนึงครับผมกับ เมนู ขนมจีน ตำขนมจีนใส่ ไก่ครับผม ปีกไก่นะครับผม ปีกไก่ แซ่บๆก็อยากกินแซ่บๆมากครับผม นี่ครับขนมจีนฮะ สุดยอดฮะ แล้วก็มีผักสลัดแก้มนะครับผม นะครับ มีไส้กรอกสองไม้นะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า บรรเลงกันเลยดีกว่า ลองกันเลย อืม พริก อือหือ ทุกคน อือหือ อร่อยครับ ขนมจีนแซ่บๆ ขออนุญาตใช้มือดีกว่านะทุกคน หิวครับ อืม นี่ครับ อือหือ แซ่บครับ อืม กับเมนูง่ายๆครับวันนี้ วันนี้มีปีกไก่อยู่ ในตู้เย็นครับ มันจะเน่าแล้ว อืม อืม วันนี้นั่งกินอยู่หน้าบ้านครับผมทุกคน ไม่รู้ชัดหรือเปล่านะ แสงอาจจะแบบน้อยนิดนึงนะ อืม อือหือ อืม อืม ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ อืม ก็ไก่ที่เหลือจาก เมนูคลิปที่แล้วนะครับผม นั่นแหละครับ อืม นี่ปีก ปีกกลางครับผม แต่ว่าหั่นครึ่งเนาะ อืม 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 อาจจะมีเสียง <coughs> ข้างบ้านรบกวนนิดนึง <laughs> หรือว่าเสียงรถเสียงลาเนาะนั่งอยู่หน้าบ้านนะครับ ขออภัยด้วยนะอืม อือหือ แซ่บประเด็ด อืม อืม สดน้ำหน่อย อืม อ่ะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ขอไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปเคลียร์ให้จบนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ กิริยาวาจาใดไม่ชอบก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเป็นสไตล์ของแดกเสด็จนะครับผมยังไงถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยเนาะนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ